สวัสดีคร
สวัสดีครัับผมหลงลีครับ
บ ผมแฟรงค์ครับ
วันนี้พวกเราจะพาไปทัวร์อยุธยา
อยุธยา เราถึงอยุธยาแล้วนะครับ
Good morning อุ้ย ไม่ถือสมัยหนุ่มๆเลย
อันนี้แข่งยังครับเอาโคล่าหนึ่งครับขอบคุณครับ อันนี้ชื่อวัดอะไรครับ วัดพระศรีสันเพชร
วัดพระศรีสันเพชร
โอ้ เฮ้ยผมเคยมาพี่ผมจำได้ผมเคยมา
ที่นะครับคือวัดพระศรีนะครับผมอยู่มามากกว่ากี่ปีนะครับคุณแฟรงค์
1,000 ปีครับ
โอ้โห
มากกว่า600 กว่าปีนะครับ
600 ปีนะครับ
ใช่ครับผม
ก่อนเราจะเข้าไปข้างในครับเราต้องมีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าติดต่อไงไป
ครับ ฮัลโหลครับ ครับ
เอาเลยอะ
อ๋อ เข้าได้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับผมได้เลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวทุกคนครับเข้าไปได้เลยครับเมื่อกี้มีคนโทรบอกผมแล้วไป
ตรงนี้ใช้เป็นวังอยู่ถึง8รัชกาลด้วยกัน8พระมหากษัตริย์ แล้วหลังจากนั้น จากวังกลายเป็นวัดในสมัยกษัตริย์ลำดับที่8แล้วก็เจดีย์ทั้ง3องค์เป็นไฮไลท์ของอยุธยาเลยนะก็คือเป็นที่บรรจุอัฐิของพระมหากษัตริย์
ใครรู้ครั้งแรกบ้างครับเมื่อกี้ ผมก็รู้ครั้งแรกเหมือนกัน
อย่างที่เราพูดกันไปนะครับผมตอนแรกเราบอกว่าเป็นวัดพระศรีแต่ก็คือวัดพระศรีนั่นแหละแต่ชื่อเต็มของวัดนี้นะครับคือวัดพระศรีสันเพชรนะครับผม
ครับ ครับ
บทง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ครับต่อไปเลยครับ
ครับ
อันนี้ครั้งแรกของอยุธยาปกติเคยกินอย่างเดียว
กินอยุธยา
กินกุ้งเผาอยุธยา
โรตีสายไหมเคยกินไหม
ไม่ได้
สิ่งแรกเลยถ้ามาอยุธยาต้องมาไหว้พระ
อ่าฮะ
คือคนส่วนมากที่มาอยุธยาเนี่ยเขาก็จะมาไหว้พระแบบว่าเอ้ยบางคนมาแก้บนไหว้พระเก้าวัดเพราะว่าอยุธยาเนี่ยวัดเยอะมากแล้ววัดอยู่ติดกันเนี่ยอย่างอยู่ในเนี้ยก็มีวัดหลายวัดมาก
อือฮึ ใช่ข้างนอกก็มีอีกวัดหนึ่ง
ๆวัดอะไร
วัดสัน ภาษาอังกฤษก็มีวัดนะ
วัดอะไร
วัด do you mean
ตรงนี้นี่เป็นอะไรครับ ทางด้านขวาของเรา
เอทาวที่เราได้รับข้อมูลมานะครับ สิ่งนี้เมื่อก่อนเขาเป็นที่เก็บอัฐิของเจ้านายครับผม ก็คือเมื่อเจ้านาย เขาเรียกว่าขอใช้คำพูดง่ายๆในการเสีย เสียปุ๊บเราก็จะมาเก็บอัฐิไว้ที่นี่แล้วก็จะมีการสร้างเจดีย์คู่ไว้ในการทำบุญด้วยครับผม เป็นประวัติศาสตร์ที่เรายังคงเหลืออยู่ในประเทศไทย ซึ่งเราได้เห็นสถานที่จริงๆด้วยครับแล้วก็สิ่งที่เราไม่เห็นตอนนี้ก็คือมันหายไปไหน อ๋ออยู่นี่มันอยู่นี่
ต้าเอมาแล้วครับ ถ้ามานะมาในช่วงแบบว่าประมาณนี้แหละครับอากาศกำลังดีเลย ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมากเพราะว่าที่นี่เนี่ยอากาศไม่น่าจะหนาวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเมืองร้อนนะครับใช่ครับประเทศไทยเป็นเมืองร้อนแต่ว่าเมืองร้อนในระดับกลางๆเรียกว่าเป็นเมืองร้อนได้ไหมที่ไทยได้เนาะเพราะว่าแบบบางคนก็ชอบมาอาบแดดแต่ไม่ใช่ที่นี่จะเป็นทะเล <laughs> เป็นไงบ้างครับทุกคนดูแล้วอยากมาเที่ยวกันไหมครับ
อันนี้ให้ผมพูดตามตรงๆเลยนะเอาตามที่แบบว่าเราสามารถมาเที่ยวตามได้จริงๆก็คือถ้าให้แนะนำก็คือเราควรมาตอนประมาณเย็นๆ
4 โมง 5 โมง
4 โมง 5 โมงแดดกำลังสวยเลยพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่เพราะว่า เขาก็จะปิดแล้ว
ใช่ครับผมแต่ว่าเราอาจจะมาเที่ยวได้ไม่มากพอถ้ามาเก็บรูปเนี่ยประมาณ4-5 โมงแนะนำให้มาเลยครับ
แต่ถ้ามาแบบชิลๆอะไรเงี้ยโอเคครับมาแบบเที่ยวได้ค่อยๆเดินเล่นไปถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยแต่นี้เรามาเป็นกรุ๊ปแล้วเรามีอีกหลายที่เลยที่เราต้องไปเที่ยวกันใช่ครับ
ใช่ ต้องไป เราอาจจะแบบพาดูทุกซอกทุกมุมให้หมดเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมาเห็นกับตาทุกซอกทุกมุมด้วยตัวเองนะครับ
ใช่ครับไม่งั้นมันจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่ามันก็เห็นในคลิปหมดแล้วอะไรเงี้ยครั่บแต่ว่าอยากให้มาดูด้วยตานะครับเพราะว่า
ใช ครับผม
ดูด้วยตาแบบสวยมากกว่าเยอะมากๆครับเดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปนะครับก็เป็นร้านอาหารนะครับก็ไปกินข้าวกินปลาก่อนเพื่อเราเนี่ยจะได้มีพละกำลังนะครับไว้เดินต่อ